สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับ วิถีพรานหมีนะครับวันนี้พรานหมีจะพาทุกท่านมาชมตลาดนัดไทยลาวนะครับอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับจังหวัดนครพนมนะ ก็จะเป็นตลาดวิถีชาวบ้านนะครับที่อยู่สองฟากฝั่งโขงเรานะครับมาขายของอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับก็ มาขายในช่วงเช้าๆนะครับตลาดเช้าของวันนี้ก็จะมี วันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับที่มีชาวบ้านมาขายแบบนี้นะครับย้ำว่าเป็นตลาดเช้านะครับถ้าเรามาสายตลาดจะวายหมดนะครับสินค้าก็ยังมีมากมายหลากหลายให้เราเลือกชมนะครับแต่ว่าจะเป็นสินค้าชาวบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาผักหรืออื่นๆนะครับก็จะมีแบบนี้ให้เห็นในทุกๆเช้านะครับแล้วก็ อาทิตย์หนึ่งก็จะมี2วันนะครับที่เขาจะมีตลาดเช้าแต่ละวันก็จะมีของหลากหลาย ไม่เหมือนกันนะครับในแต่ละวันก็มีของที่ขายไม่เหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเห็ดนะครับผมเห็ดก็จะเยอะหอยก็จะเยอะนะครับผักก็จะมีประจำนะผมผักนี้จะมีของวันจันทร์และวันพฤหัสนะครับก็จะมีชาวบ้านออกมา ซื้อของจับจ่ายซื้อของนะผมชาวบ้านก็ มาเลือกซื้อเลือกชมนะครับ ก็จะมีปลานะผมปลาก็เยอะเยอะช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับปลาค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นหอยเชอรี่นะผมหอยเชอรี่ มะระขี้นกนะครับมะฮุ่งก็ยังมีขายนะครับพริกก็ยังมีนะครับนี่ก็จะมีสาวๆแม่ๆป้าๆมาขาย ของนะครับคนก็เยอะเยอะนะครับในช่วงเช้าๆนะ ถ้า คนไม่เยอะนะก็จะเป็นเช้ามากๆเช้าตรู่เลยนะครับคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ถ้าหลังจากประมาณ6 โมงเช้าขึ้นไปแล้วโอ้โหคนนี่ก็เบียดเสียดกันประมาณนี้นะผมขนาดผมมาในช่วงประมาณตี 5นะครับมาถึงนี่ก็ ตี 5:30นะครับระยะเวลาในการเดินทางจากอำเภอนาแกไปก็32กิโลเมตรนะครับผมก็ถือว่าไม่ไกลนะสำหรับบ้านผมมานะครับผมก็จะมา ทุกๆอาทิตย์นะผม ก็ มาไม่มาวันจันทร์ก็จะมาวันพฤหัสนะผมโอ้ยผมก็พูดผิดพูดถูกนะผมก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับหนังเค็มก็ยังมีนะครับผมหนังเค็มก็มัดละ80 บาทนะครับปลาก็แล้วแต่นะผมเริ่มต้นน่าจะกิโลละ120ขึ้นไปนะครับผม บางคนก็ยัง เอาผักมาขายนะครับบางคนก็ยังเอาผักมาขาย ผักก็เป็นสินค้าไทยบ้างลาวบ้างนะผม หน่อไม้ไร่ก็ยังมีนะครับช่วงนี้หน่อไม้ไร่นะก็น่าจะกองละ50-60นะครับผมกระตานี่ก็ใบละ60 บาทนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาไป เดินเลาะๆดูตลาดนะครับในวันนี้ผมก็ถ่ายมาไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าผมรีบไปที่อื่นต่อนะครับผมก็เดินแป๊บๆเดียวผมก็จะไปแล้วนะครับก็เลยถ่ายมาให้ทุกท่านได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็คนขายของก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เหมือนกันนะครับเนื่องจากฝนตกนะผมช่วงนี้พายุเข้าฝนตกก็ตกเกินนะครับตกบ่อยมากๆเลยนะครับ ในอาทิตย์นี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราเลาะชมตลาดกันครับผม บางคนก็ยังใส่เสื้อกันฝนมาซื้อของในตอนเช้าครับเพราะเมื่อเช้านี้ฝนตกอย่างหนักนะครับ ที่ สังเกตหลักๆนะผมตลาดช่วงนี้ก็จะเป็นปลานะผมไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อยปลาใหญ่มีหมดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นเห็ดนะครับอันนี้ก็จะเป็น เห็ดทุกๆอย่างนะครับผมเห็ดหลายๆเห็ดแต่ว่าปลานี่ก็จะเห็นบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นปลาแม่น้ำโขงนะครับเขาก็จะไป หาปลามาแล้วก็จะขึ้นมาขายอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ
ค่ะหน่วยละ10 บาทค่ะ ค่ะบอกค่ะ น้าผมมีนายจะมาลองแม่10 บาท
ละโงกสดๆ โอ้ย ซื้อกระปูซอยผู้สาวครับ ซื้อน้องอย่างนี้ น้องหวาน น้องวัน เจ้าวันเฮาทูได้อยู่บ่ <laughs> นี่ครับผม กระปูน้องวันนะครับอยู่ที่ตลาดนัด ธาตุพนมนะฮะนี่ มาขายคู่มือบ่
หากมา
โอ้หากมานะครับเห็นผู้สาวบ่ได้แวะเลยได้ผม ขายกระปูขายหอยขายผักนะฮะนู่น
น่าสิฮอดแล้วล่ะลูกมัดไว้ก่อนเด้อจังไปติดเด้อ อันนี้20 บาทนี่หา60
หอยโข่ง
เอาสามได้บ่ให้ดอกแม่
โอ้บ่ยังมันหนีบเนาะ
ลูกน้องสาวหลาน ไปได้ลูกมันไปได้
ไปแล้ว บ่ยังมันหนีบนะ จับ ใส่ถุงใส่ถุง นะจับถุงไว้
มีอยู่แม่ผมเอง
โอ้แม่ตัวแบบนี้ ก็บ่ยันมันหนีบ นี่
เดี๋ยวพามาชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมี กระปู มีแมงดาครับผม แมงดานา มีแมงดา มีปลานะครับ
อันนี้ถุงละ20 30
อืม
เฮ็ดจ้า
เฮ็ดหยังอันนี้
เฮ็ดดินเฮ็ดทานเฮ็ดละโงกเฮ็ดเพาะรวมกันจ้าเฮ็ดรวม
EP นี้ก็เป็น EP ที่ไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เพราะวันนี้ค่อนข้างที่จะรีบนิดนึงนะครับ ก็เลยถ่ายให้ทุกท่านได้ดูเพียงน้อยนิดนะผมก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามการรับชมนะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน EP หน้าผม นะครับ จะเก็บเยอะในช่วงที่มีออเดอร์เขาสั่งนะครับ